อ่าแล้วใครมีคาถาอะไรก็ใช้มาให้หมดเรียกให้หมดเด้อ
หมื่นเด้อนี่
<laughs> เอาพี่น้องสวัสดีครับผมโอ้ วันนี้บอหนึ่งหมื่นบาทนะครับเหมาบอหนึ่งหมื่นบาทหว่านกันสี่คนพี่น้องสี่เซียนแหนะครับ คนละสองพันห้าร้อยบาทนะครับ
อะไรก็ถ่าย by สรยา
อยู่บ้านเสม็ด
ยังรอเหมือนเดิม
ใหญ่นะครับตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์พี่น้องอ่า
ว่าแล้วพี่บอมต้อง
อ่าพร้อมแล้วจว
เอาจังหวะอ้าวเป็นไงล่ะ
ดอ่ะบอมเราปิดเราปิดท้ายจวดเออมาพี่น้อง จอดเด็ดชาแรกลงไปแล้วนะครับผม อ่าคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสี่เซียนแหพี่น้อง โอ้โห เออเอาเอา
ติดเงียงแล้ว
เอา ปึ๊บปึ๊บพันกันแล้วครับพันกันแล้วครับ
ติดเงียงแล้วเอ้า
มาบ่อหนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่น้องเอ้ยเอาเอา เอามา มาพี่น้องมาปึ๊บปึ๊บมาอยู่ บ้านเสม็ดใหญ่นะครับตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับเอามามา ปึ๊บปึ๊บ มามาเป็นไงโอ้ เอามาดูทางนู้นครับบึกครับโอ้โห อ้าวอ้าวดูครับเออ ช่างโชดครับช่างโชดครับกี่หางห้าหางครับบาด เจอฝูงครับฝูงอยู่นู่นครับ ทางนี้อยู่ไหมหลุดหมดไหมเสพเรือนหนึ่ง เอาทหารไม่โดนเอาหลุด มา มา ผมยังไม่โดนเลยนะครับเมื่อกี้วืดเลยครับวืด มาตรงนี้รื้อไม้ออกด้วยครับรื้อไม้ออกด้วย ปึ๊บ มาเหลือกี่ตัวแกว่ามีอยู่ประมาณสามสิบทำไมมันเงียบแท้พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ ไม่เข้านะครับไม่เข้านะครับ มาดูแสบครับดูแสบก่อนเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับแสบเหลืออยู่กี่ตัวแสบเหลือกี่ตัว ปึ๊บมา แสบครับแสบสมชื่อครับแสบจริงๆครับ
ดินตับๆเลยนะครับผม
ถ่ายปลาบึกบ่อนี้นึกว่าถ่ายตัวเองยังไงไม่รู้ทำไมสีมัน
เหลืองเหลือง
คล้ายละไม้คล้ายคลึงกันเอง
ขมองงีบเลยนะครับแถวบ้านเราเรียกขมองงีบเลย
เอ
อุ้ยตัวนี้ก็
อ
เหมือนคนหวานเลย
เออฮะ
เกือบเกือบสิบแล้วมั้งนี่นะ
เหมือนทั้งคนหวานเหมือนทั้งคนถ่ายนู่นเหรอโอ้
เออ
บึกดำครับ อ๋อพี่น้อง
เอาปรับปวง
เอา
ฮะ
อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูผืนนั้นก่อนพี่น้อง
โอ้
อ่ะยังยังไม่น้อง
เอ๊ะดี
ดำดีเท ดำดีสีไม่ตก
ประมาณกิโลพี่ไซส์นี่นะ
เจ็ดแปดโล
เจ็ดแปดเนาะ
ไม่ถึงสิบหรอก
ไม่ถึงหรอก บึกนะครับปลาบึก เอาเอ๊ะตกใจปลาพวงหมด
เอาเอา
วันนี้ต้องเลี้ยงครับ
เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะครับ หามีวืดมีวืด
มืดแล้ว
วืดอ้าวพี่น้องเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ สงสัยปลาตกใจทหารครับ
โอเค
เนาะเฮ้ยทหารมาแล้วอย่างนี้นะอ๋อ มาฝั่งนี้กี่หางกี่หาง โอ้
หลุดหนึ่ง
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหรือไตรหกหรือเจ็ด หกหางหลุดหนึ่ง ปอด มาพี่น้องดูครับนี่ เอา ปึ๊บ หกนะครับหกเอา เอาเราฮะมีปลากระป๋องด้วยทางนู้นเบื่อ เอาเราลุ้นครับพี่น้องนอกจากปลาบึกมีปลาอื่นไหม
ปลาพวงได้ปลาสองทีครับได้เกียวทูที
มาพี่น้องมามาเฮ้ยยเฮ้ยขออัดหน่อยเอออัดไอ้เงี้ยงหักไปเลยใช่ไหมโอ้ เออ ปลานินมาแล้วครับนินสองบึกหนึ่ง เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้อัดอี อ้าว นี่ครับ ดำดีสีไม่ตก
ปลาบึกไซนี้มันรอดแหครับ
เนาะ
รอดแห เอาสิบสองเซนหวานไม่
ลุงหักมา
เงียบเงียบเงียบ
เงียบ
เงียบเงียบเออเอาบึกบืนไปแล้ว
หาง
มาลุ้นต่อครับลุ้นต่อครับพี่น้อง
หางเดียวครับขึ้นได้เลยนะครับ
บอมมาอีกแล้วมาแล้วบอมนะบอมแล้ว อ๋อโอ้เสียงคนคนถ่ายเสียงดังไปบอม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 เร็ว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 เออเออไม่ต้องปลดล็อกหวานเลย เออ อ้าว
เราไม่ได้ช่วยนะ
พี่บอมอ่ะ
อยู่นี่จ้า แสบเดียว
อ้าวบอมแล้ววะนะบอมไหนก่อนฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้รีบขนาดไหนนี่โยนไปทางสายสะไดแล้วนะ ฮ่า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  เอ้ยทางนี้รีบกว่าเนี่ยโยนไปทางสายสะไดเห็นไหมนี่ ทันไหมทันไหม
โดนสามสี่
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
ก็ตอนแรกมันวิ่งอยู่นี่
อย่าเพิ่งเคลียร์เสียงดังโดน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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เมื่อกี้เราไม่ได้รีบหรอกเนาะแค่ไม่ได้จับสายสะไดเฉยๆเฮ้ย เอาละครับพี่น้อง
พี่บอมพี่บอม
เอ้
เอาแฮปทีตัวนี้นะ
ย
เฮ้ที
เอ้ยเอาดูพี่น้องแค่นี้ไม่ขนามือเราดูกล้ามแขนเป็นมัดๆนี่เฮ้ย นี่ครับ สองเหรอ
โอ้พี่เซมหาวานแตกหมดเลย
เฮ้ย ดูเอาแล้วครับเอาแล้วครับพี่น้องดูครับ ร่างกายกำยำนะครับ
ผมวานไม่เคยแตกหมดแบบนี้นะ
แกไม่มีซิกแพคนะครับมีแค่วันแพ็คนะครับมาแล้วครับ เฮ้ยสองนะครับสองนะครับเขาว่าสองมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนปลาสาดน้ำใส่ครับเอ้ย
เหลือสามบอก
เฮ้ยเราเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ หัวเราะทีหลังครับบอมบอกหัวเราะทีหลังครับ
จำเหนะพี่เสพจำเห
ชาแรกไม่โดนสักตัวครับ
ไอ้ยะนี่ลอง
อืม
มาตรงนี้ดิ
ปลานิล
ดินใหญ่อยู่
สวยอยู่ครับ สองครับพี่น้องสอง อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆครับลุ้นกันไปเรื่อยๆช่างโชดปลดเสร็จแล้วมาพี่น้อง แรกเก็บไปหกหางครับย่า ไม่ธรรมดาครับ
นั่นได้กี่หาง
สามหางแล้วทางนู้น อ่า ผมก็ได้ครับหนึ่งหาง หางผมไปข้างหน้าครับ โดนไปนอรอบนี้โดนไปนอ ไม่โดนครับไม่โดนครับ
นี่ป้าเดินมาทางนี้พอ
ฮึบฮึบฮึบเอาปนินปนินเออ อ่าพี่น้องสู้กันก่อนลบกันไปก่อนครับสู้กันก่อนเรื่องอื่นมาทีหลัง นะครับอ่า อ่าเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ปึ๊บปึ๊บมาไหมมาไหมมาไหม ดูยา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  เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอ้ย
โอ้ยควันมา
ขวัญเอ้ยขวัญมา
บ้านกับบ้านอะตู้เนาะ
เนาะ นี่ครับวันนี้แกสาพรางตัวนะครับแต่ปลาก็ยังไม่หลงกลเท่าไหร่ครับ ผมว่าปลามันได้กลิ่นเชื่อหรือเปล่าไม่กล้าเข้าใกล้นะ
วันนี้มาปัดหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
<laughs> นะจังโชดเก็บมาอีกสองครับเบิด ปลานิลแก้มแดง โอ้ มันหน้าแดงด้วยไหม มันอายคนหวานหรือเปล่า ใช่อายคนหวานเอออายคนถ่ายด้วยออกกล้องโอ้ ปลานิลนะแก้มแดงอ่ะแต่ผมมาหน้าดำอยู่นี่ <laughs> เดินถ่ายแต่คลิปจนหน้าดำหมดแล้ว อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆครับสามสิบตัวยังไม่หมดพี่น้อง จวด ผมว่ามุมนั้นยังไงก็ต้องโดนครับปลารากกล้วยโดนแท้ว่ะ <laughs>
อะไรอะไรอะไร
เอาแล้วครับเอาแล้วครับพอเรียกขวัญให้ก็เริ่มมาแล้ว
มันเป็นกับแห มันเป็นกับแห
เมื่อกี้เรียกขวัญปั๊บเริ่มเลยพี่น้อง
ยัง
ไปหรอบ่
ยังยัง
ขาดไหม
ยัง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 
ใช่ไหมทำไมมันมิดแท้เร็วๆค่ะเร็ว
เออ หน้าจอ
โอ้มาไว้บุงเปรีย
โอ้
เอาละครับโมเว้ยปลึงเปลีย
อยู่ไหมป๋า อยู่ที่โอคางอะไร
ว้าวควันเอ้ยควันมาอีกบอ
เอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เมนบอ
เอาแล้วครับเป็นจังไดครับเป็นจังไดครับยูยูยูไอ้ยา
เมนบอ ว้าวเอ้ยเอ้ย
โอ้ย เมื่อกี้นะครับโผล่ขึ้นมาเห็นชุดทหารไม่กล้าดิ้นเลยครับโอ
หางเดียว เอ้ อปลารากกล้วย
นั่นเลยว่าแล้วหวานปลานั้นต้องได้รากกล้วย มาดูมุมนี้ครับผมไล่แล้วครับผมไล่แล้วแต่มันเงียบพี่น้อง ตอนนี้บึกขึ้นสิบห้าตัวนะครับ แกบอกว่าสามสิบนะครับ น่าจะอาจจะเหลือแค่นี้แล้วมั้งพี่น้อง หรือไม่ก็ อาจจะยังมีแอบแอบอยู่อีกตัวสองตัวครับ วางกันเรื่อยๆวางกันเรื่อยๆพี่น้องสักหน่อยหนึ่งก่อนนะ มาพี่น้องมามีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหนินตัวหนึ่ง หนึ่งหรือสอง ตัวเดียวครับผมบอกไม่โอ้ยปลาหมอหนึ่ง นินหนึ่งหมอหนึ่ง ผมบอกไม่คุ้มค่ารื้อเลยครับ เอาละครับพี่น้องดูครับโอ
แบกแบกแหหรือแบกป้ลา
นี่ครับปลาบึกทั้งนั้นนะครับเอ้ยอย่าดูหางดูหางปาดเป็นผู้ชายที่คอแข็งมากครับแข็งมากอย่างอื่นแข็งไหม โอ้แข็งโอ้ดูครับแบกปลาบึกโอ้โห เออ เอาเอาดูครับ
ตีน้ำอย่างแรงปลาเลยวะ
นี่เสบไล่ไปครับหวานแช่ไล่ในต้มไปนะครับสองตัวครับปลานิล เอายากครับปลานิลเอายากหน่อยครับ เอามา เห็นมีโชแหนอยู่ครับปลาอะไรครับอยู่ไว้ไหมน้อทางนี้ เอาแล้วครับเอ้ย เอาละเอาละดูดูหางน้ำดูหางน้ำสนุกเอ้ย
ปลาอะไรหรือ
มาใส่ปลารากกล้วย
ปลารักรวยหรือ
ใส่ปลารากกล้วยมั่งตำแหดึมดึมดึมอยู่
วายบ่
เอาละครับพี่น้องถอดหมวกแล้วพร้อมมุดแล้วมั้งครับนี่
เพราะมุด เนี่ยนี่เอา
เอาเอา เจอตัวยังเจอตัวยัง
ยังยัง
ยังครับยัง
มันไปชนบ่
เดี๋ยว ว้ามันไม่น่าจะช่อนนะมันตีน้ำอย่างนั้นนะ
เออมันตีแรง ปุ๊บปุ๊บโอ้
โอ้ ว้า ฮ่าโดนแล้วเจอแล้ว ฮ่า กำลังกำลังกำลัง อ่า
จับได้หางเดียว จับได้หางแล้วบีไว้
อ้าว
ป้า
ปึ๊บ
วางเอาแหมาวางครอบตรงนี้ไว้ก่อน
เงี้ อ้าว นะครับน่าจะเป็นบิ๊กไวหรือเปล่าครับ
ดึงมาเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเออ
ได้ตัวหนึ่งก็พอ ตัวเดียว
อ๋อบิ๊กหวายหรือบึกครับดูครับดูใกล้ๆก็โอ้ยบิ๊กหวายครับ
ไปครับพี่ไป
อ๋อบิ๊กหวายครับ อืม
ตัวนี้เอาไป
ชอบ บิ๊กหวายครับ
มีหลายตัวเลยนะนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อพี่น้องโอ้ยบังกล้องครับบังกล้องครับบังกล้องครับอ่า
โอ้
หลายตัวเลยนะ
เออนี่
ปลานิลปลาหมอ
ต้องวานกับอาจารย์สุทิพย์
แห่ผมแห่ผม
โอ้ปลาหมอใหญ่ปลาหมอใหญ่
เออเอาไปย่างตัวหนึ่งสิ
ได้นิลมา
โอ้ได้ตั้งห้าตัวแน่
นิลห้าตัวครับปลาหมออีกตัวหนึ่ง
ซุ่มตัวนี้เนี่ย มวย
อ๋
เอ
ซุ่ม
อมวยซุ่มนะนี่
อ
ตบตียกห้า
ทหารไม่ใช่มวยซุ่มทหารซุ่ม
ปลาเริ่มเริ่มมาแล้วเพราะว่า
ผู้เมียผู้ให้กำลัง
ปลาเริ่มมองไม่เห็นแล้วครับ
ไม่อันนี้ทหารซุ่ม
เจอพรางตัวเข้าไปครับเมื่อ
เดี๋ยววันแฮเสร็จก็ไปจำ
นี่
นี่โน
นี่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 
นี่ครับ
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ปลานิล
นี่เกือบโล
ปลานิลลายพรางครับดูครับสีเหมือนกันมากเลยโอ้
ฮะ แอบหาซื้อเสื้อทหารใช่ไหม
เออ นี่ครับ
นี่
ที่มันหลงกลเพราะ
โอ้ใช่ตัวเดียวเด็ดเลยนี่
เจอ ลายพรางเข้าไปนึกว่าปลาหญ้า
ปลามันวิ่งข้างเหรอ ปลามัน
โซบโปกีกับเจ้าใน
เอ อไอ้ยาแสบเก็บปลาไรเนาะซุมยุ่มเนาะ ปลาปลาหมอหรือปลาสลิดเนาะ
เก่งก็โซโปกีก็
เออปลาหมอครางแรง
หมอกลางเลย
<laughs> เอาแล้วครับเอาแล้วครับหมวดขึ้นอีกแล้วรอบนี้หลายตัวเลยเอา
ว้าว
ว้าว
เก็บตกเก็บตก นี่อาปาบานไรกรัญ
นี่ครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอุปลาหมอ หมอสามตัวสี่ตัวปลานิล อีกสามย่า เอาละครับพี่น้อง ช่วงนี้เก็บเก็บปลาหมอครับเก็บปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้นี่ข้างบนอีกตั้งกี่ตัวนี่
แม่นบอก
บนอีกสอง
นี่ นิลหนึ่งจริตหนึ่งหมออีกหนึ่งอ๋อ
ฮัลโหลพี่เต๋าว่าไงลูก
เป็นทหารวานแหยังไงได้แต่ปลาหมอ
เอ้
เฮ้ยของกูกันโอ้ทหารหมอ
ทหารหมอ ทหารหมอ
โอ้ทหารหมอครับ
ทหารหมอทหารหา
หมอทหารโอ้ โอ้
โอ้เอา
นี่ครับ
โอ้หมอทมเดิน
หลายตัวเลยตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆเลยดิ
เอา เอาหลายตัวเดิน
ปลาหมอบืนปลาหมอบืน
เอาไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออ
ไปแล้วครับ
หลายตัวครับหลายตัวเลยพี่น้อง นี่ครับฝนตกปลาบืนครับฝนตกปลาบืน อาพี่น้องโอ้แล้วได้แล้วหนึ่งพวงนี่
ได้หนึ่งพวงครับ
ไอพัดกวนไพลก็ได้หนอ
นี่ครับฝากอุชิตับครับนี
ปลาพวงครั่บผม
คนฝากกับคนรับทำไมหุ่นคล้ายกันมากเลยเฮ้ยอย่า
เราเราเป็นพี่น้องกัน
ปลาหนึ่งพวงเออ
ปลาหนึ่งพวง
ขอบคุณครับ
อ่านี่ครับน้ำใจจากทีมงานพี่น้อง
ไม่กับน้องเรียโมพัดโชว์พัดกวนไพล
อ้าว อ้าวพี่น้องก็ทยอยขึ้นกันแล้วนะครับผมก็พอได้ลุ้นของใหญ่กันนะครับก็ หวานกันไปก่อนนะครับเพราะว่า ทางเจ้าของบ่อเขาก็ดูแลอยู่แล้วครับก็หวานกันนะครับไม่มีอะไรครับ เขาก็บอกเออถ้าเราดูปลาด้วยเขาก็ดูแลกันนะครับก็คุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ เก็บกันไปเรื่อยๆนะครับมาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องนะครับพี่ช่างโชติอยู่ตรงนี้ไปแล้วแก แกได้ปลาบึกหลายตัวครับว่ารีบไปขายเออ
ว่าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพักก่อน
อ่ะก็นี่ครับผมก็ได้เหมือนกันพี่น้องนี่ของฝากจากช่างโชติด้วยครับนี่ นี่ฝากกันไปฝากกันมา อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ